ที่สมาธิในการฟ้า นี่แหละ
อุ้ยเอ็ดแม่โอ้ไส้แตก <laughs> อะไร อะไรเนี่ยเปิดเอา
ออกมาอุ้ย บอกให้ออกมาบอกให้ออกมาข้าว
เอื้อ เอื้อ
เออพี่พี่เล่นงี้เลยเหรอ เอางี้เลยเหรอ
พี่ดูข้างบนมีอะไร
ใส่ไม่เป็นครับมีอะไรใส่มา
มีอะไรมา ได้เอื้อเอื้อ
เอาทำร้ายตัวเอง
โอ้ยยังไม่ถึงงานครับงานงอก
พี่ใส่เกาะด้วยพี่พี่ไว้พี่ไว้ใส่เกาะด้วย
แต่ไปกองไงไม่รู้เลยเนี่ยโอเค
E D D D E D D D แล้วเสกเข้าน้องสามเข้าหาตัวเอง
นี่แน่ ถ้าถามหมดอาวุธอ้าว
เออ ว่าตายเฮล ไอ้ของมึงดิเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงไป โดนต้นไม้ไล่เอาไปอีกตัวแล้วกัน
เฮ้ยไม่เห็นได้เลยเฮ้ยวิ่งไม่แล้วอ่ะ งาน
เล่นนะ
แวบเกือบโดน ดูให้นะมันทำไมวะเนี่ย
เอื้อ
วิ่งหนีมายังไม่หยุด
<laughs> เอาพี่
เอารีบไป
พี่ปล่อยพวกเราไปบ้างเถอะ
เออมันตายเอาไส้แตก อะไรวะเนี่ย
ปล่อยพวกเราไปบ้าง เออหายเอาพนะ โอ้ โจ้จ้า ดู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 ตูม
เอาระเบิด
ไม่ตลกเดียว
ตายฮะ <laughs> เก็บของนี่ ไปปล้นมา
มาเกิดสกไกลเลยกู อะไรในเกียวยมทูตแจ๋วเลย เอาแล้วอีกตัวหนึ่งไปไหนเนี่ย
ใช้บัตรอะไรอะซื้อเกมอะ
บัตรทูมานี่ คุณไว้ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปซื้อตรงไหนเนี่ยทูมันนี่
ไปซื้อที่เซเว่นครับ
ไม
คุณ
่ ใช้บัตรทูไปซื้อตรงเว็บไหน
เว็บอะไรก็ได้แล้วแต่จะซื้อเลย เชื่อใจได้หมดทุกเว็บ
เป่าได้ มีน้ำเอาขึ้นไป ไอ้ไว้รู้สึกจะหลุดนะเนี่ยรู้สึก
ผมรู้สึกด้วย
อ้าว
ยาย
ทำกับเราอย่างนี้เลยเนี่ย เราเรา เอ เอฟ เค นะ
เอเค
เรา เอ เอฟ
โทษโทษ ไม่รู้ไม่รู้เดอะเวฟ โดนต้นไม้ตก เฮ้ยนั่นต้นไม้ฝั่งเองตกทิ้งไปน้ำมัน
เอาจริงเหรอ
ไม่ต้นไม้ฉันใครทำลายต้นไม้กูตาย
ไม่เกี่ยวอยู่มาทูตข้า
วันเร็วพี่หยิบเพลมาสู้ไปเร็ว
เออ เออไอ้สโล
เร็วหยิบเองก็ได้วะ
ขอสักการดิ
เก็บหมดละ
โอ้ย
เก็บปืนดิกับกับไอ้อันนั้นอ่ะไอ้อันนั้นกดเมาส์สาม ไอ้ไอ้อันเนี้ยกดเมาส์สาม
เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ไอ้ที่อยู่ที่พื้นแล้วกดเมาส์สาม
กลางไว้ง่ายได้แล้ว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 
เฮ้ย
พระเจ้าจงลงทันพวกเจ้า
<laughs>
ชิป
คิวลิงพอเหลืออยู่ เหลือหกสิบบาท
พระเจ้าลง
เอาที่ตัวมีใครสั่งที่มา
ไม่โดนแล้ว
ไม่เคยเล่นพอได้ว่า นะอะไรจะพอตัด
อ๋อ
เมาส์สามที่ ไว้เมาส์สามภาคสอง เอากลางอ่ะ คือ
แล้วทำไมนะ
แล้วมา คงทำอีกนานแล้วเนี่ย
โล อุ้ยโอ้ไส้แตก เป็นไทย
อยู่ข้างโล่ล้อมรอบ
เพื่อตาย
โหลดตัวเกมกี่กิกอะ
การจริงเหรอ
กี่กิก ทะเล
นะ
อะไรอ่ะนะ
กี่กิกกี่กิกตัวเกมเนี่ยกี่กิก
เกมอะไร
เบติก้า
เมจิก้ามีให้โหลดด้วยเหรอ
ไม่ไม่ถึงกิกอ่ะเอ้ยไปเมื่อกี้
อันนี้มันของแท้เฮ้ย
เออ
ก็นั่นแหละ
นั่นแหละ อ่ะ
เอาชิบหายแล้วใครได้ทันเดอร์โบทเนี่ย
โหลดใน Steam อะ
สิบกว่าเมกอะแปดสิบกว่าเมกเอง
เอ้ยจริงดิ
เออคนน้อยอ่ะ โอ้ยเราเธอว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เล่นปะเดี๋ยวมาเล่นด้วย
พระเจ้าลงทันพวกเจ้า
ตรงนี้ผมไม่ได้ อะไรเนี่ย
ฮะ เล่นอะไรนะ
ไม่ไม่ได้
ก็ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก
ตายไหมน่ะ ไปถึง
วิ่งมาทำอะไรวะป้องกันตัวเองสุดขีดเลยเนี่ย
งานงอก
มีเกาะ แหมมีการฮิวเกาะ ฮิวเกาะฮิวเกาะเออ ฮิวเกาะเออ
เห็นว่าไม่ได้ฮิวอยู่เหรอ มีแต่คนซื้อ Magicka
เอาให้เต็มเลยหรือไงฮะ
แน่นอน Magicka ทะลุเสมอ
อะไรเนี่ย
เอาให้เต็มเลยเหรอ
โอ้โห
เอาให้เต็มเลยเหรอ
ไอ Killing Floor กับ
เออ
Payday เนี่ยโคตรเยอะเลย
ฮิวใช่ไหม เอาระเบิดไปแดก
โอ้
โอ้ยงอกอีกแล้วตายเลย
โอ้ตายกะ
โดโดโดให้หมดโดให้หมด
เราคิวพี่เลตั้งสี่ครั้งไงภูมิใจว่ะ
อะไรมันสองต้นวอริเออร์
ห้องเดี๋ยวก็ตายพอดีอ้าจัดการแก้กันเองทำไมวะ
เดวิลเมคายภาคใหม่แปดร้อย
นี่แน่
เออมาได้
อันยมทูต
เออ
มาดิ มาดิ
ชิบหายแล้ว
ลบ
เดวิล
เออ
เดวิลเมคายภาคสี่สี่ร้อยห้าสิบ
อันยมทูตจัดการ
เอ้าอะไรเนี่ยมายังไงเนี่ย
อดีตเนี่ยใส่เกาะแต่ก็ตายว่ะ
มาไง
เอ้ย
เล่นท่าเดียว
ไม่
อุ้ยว้าวเกินแม่ เคี้ยวเคี้ยวไปโดนเว้ยสบาย
มาเลยแน่จริงก็เสกไอ้หมอนั่นออกมาสิ นี่เสกเกาะเต็มให้เดินช้าแล้ว
ยมทูตตบเกียนเอา
ลบลบลบ เฮ้ยไปเก็บกล่องแล้วไปเก็บกล่อง จริง
เอามาดิมาอุ้ยยัดแม่
ยมทูตตบเกียน
ดิมาดิ
แม่อย่ามาโทษอย่ามาโทษอย่ามาโทษงานงอก
ยมทูต เชือก
มาก็มา
เออ
จะมาก็มายมทูต
ยมทูตตบเกียน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ตาย
โว้โว้เดือดสาด
เลือดสาด
เพราะเองไม่ยอมมาช่วยข้า
อุ้ย เล่นไม่ค่อยยังเล่นไม่ค่อยเก่งเลย
เออ
ไม่ได้ฮิวตัวเองไงนะทำไม่ได้ฮิวตัวเอง
ไอตัวนี้มันใช้ไฟฟ้าฮิวลืมแล้ว
ไม่เออแต่มันยูนี่รู้อยู่ฮิวแล้วใส่ตัวเองไงใส่ไม่เป็นจำไม่ได้ละ
เอเอเมาส์สามเอเมาส์สามเมาส์สามใส่ทุกอย่าง
ไอตัว
เซิร์ฟเลย
ดาวลงพัน
เออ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 
ใช้ไฟฟ้าฮิวตัวเองสิก็ไม่ก็ไอ้อุ้ยก็ฮิวให้มันหน่อยดิ
เอ้า ใช่ไหมเนี่ย โอ้ยซื้อดิได้เลยงานงอกแล้ว
อุ้ยซื้อเกม
โยมทูตตบเกียน
เว็บไหน
โอ้จะโล
เอสเจเอส เค มั้งถ้าจำไม่ผิดกำฮิวไม่ทัน
อ่ะ อะไรเอ็ม
ตาย
เอส เค เหรอ
ไม่
โยมทูตตบเกียน
หาหายูทูบ เลย
สามร้อยเก้าสิบเหรอ
โอ้ทูตบเกียน
เออน่า
ตบเกียนเอาเหี้ย
ตาย
เฮ้ยพวกเดียวกันนี่หวะไม่เป็นไรอ
โอ้
เก็บขุองเก็บของ
้ยเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บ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 
โอ้ หมดแล้ว
เออ
โอ้หมดเลย โอ้หมดเลย
เอ้ย
เหลือแค่ teleport กับดู
เออโอ้กระต่าย
โดโด โดโด แหวว
เออไปกิน
ปืนฉีดน้ำมาทำไมอุ้ย
ดูเหมือนว่ามันจะดีอ่ะ
วันหนึ่งว้าวไงนะวะ
เออ ไม่ ไม่ไล่
วันหนึ่งว้าวไงนะวะ
ไหนใช้เมื่อกี้
ฮะ
ว้าว
ดีตรงไหนเนี่ย
ยิงแล้วเปียกก็ใช้ไฟฟ้าช็อต
พี่ ไอหาเราเจอปะล่ะ
เราหาอะไรเจออยู่แล้วเราเก็บ รู้ในพี
เรา เรา เราทอทำไมเลย
เข้าไปทำอะไรกันในนั้น
เรากำลังทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ฉีดน้ำฉีดน้ำฉีดน้ำ
กด A เรื่อยๆกด
ตัววะล่ะ
A เรื่อยๆกด A เรื่อย
ฮิวตัวเองไม่เป็นเลยนะฮะใช้ไฟฟ้าฮิวตัวเอง
เอาจริงเหรอ
เอ้ยใช้ไฟฟ้าฮิวตัวเองกด A แล้วเมาส์สาม เพื่อฮิว
เมาส์กลางอะเมาส์กลาง
เออใช่
รู้อยู่ทำอยู่เนี่ยทำอยู่ทำอยู่
เมาส์กระหลงกงขนาดได้ยินเสียงเลยอะ
สุดอะ
ขนาด
เออ
คาถาปลดอาวุธ
อุ้ย เฉียนแม่เนี่ย
ตุบตุบ
คิดว่าพี่จะลงไม่เหยียบเลยไม่มีทาง
อุ้ย โอ้โหวัดตาเหวเลย
เดี๋ยวมาสู้ตบเกียน เอาไม่ตายวะ
เออ ไม่น่าเหลือ
ๆเร็วจัดการมัน จัดการมัน
เดี๋ยวมาสู้ตบเกียน
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ยิงมันยิงเอือ
เออโอ้ยแล้วสัตว์
มือสากเลย
ดีแดงดีแดงดีแดง
ไปให้ไปให้เว้ย
นี่แน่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 เอ้ยระเบิดลง
เกือบไปแล้ว
มันมันทำอะไรข้ามไม่ได้หรอกเฮ้ยทำอะไรมันทำอะไรข้ามไม่ได้หรอก
พระเจ้าลงโทษ
โอ้โหพระเจ้าลงโทษอีกแล้ว
โอ้ยวันนี้แหละ
เก็บแล้วเก็บเก็บเก็บ
โอ้กระจาย
เฮ้ยเก็บมาได้ตายตายแล้วเนี่ยว่าไม่
กระจายกระจาย
เก็บ ไม่ได้เก็บได้เก็บไม่ได้เก็บหมดแล้วเนี่ยอะไรเก็บได้เอาไฟแตก
อุ้ย
อ่ะ
เลือตาย แล้วเรามีหนังสือจากไหนเนี่ย
โด โดโด
โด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 
โดน เอานี้ไป
ระวังเดี๋ยวจัดการให้
ไป
ไปนะ
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลย
เอานี่ไปเอาซอมบี้ไปกิน โดนซอมบี้แดก
โอ้ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอให้โชคดี ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
โอ้
เอาพีจี
โอ้ย ยังอ่านพีจี ยิงเอาปืนยิงซอมบี้แล้ว Left four Dead เล่น Left four Dead อยู่ อาปิว
นี่เร็วโอ้ยงานโอ้งานไม่ออก เลฟโฟเดส
หนีเร็วหนี Left four Dead มาแล้วว้า
โอ้
ตายหมดเลย ไม่น่าขว้างระเบิดเลย
รู้สึกกูน่ากูน่าจะตายก่อนแล้วเนี่ย
มีคาถานะไม่มีประโยชน์อะไรครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้ว
ทำไมอ่ะ เรางงอยู่
ยมาตามมาแล้ว
มีแค่นี้ยังรับมือกันไม่ได้เลย
มาตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว
เออ
เอาตัวนี้ไปอีกตัวแล้วกัน
ตามมาแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ยิงมันดิยิงมัน
ว้าไอ้ตัวอะไรวะเนี่ยเรียนไงอ่ะ
เฮ้ย ยิงมันยิงมันดิยิงมัน
ไอ้อุ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย ในเมื่อเองใช้เรื่องสิ่งนั้นข้าก็ใช้สิ่งนี้ดับเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้
งานงอก
เฮ้ยไม่ไหวแล้วนี่แน่ ท่าทางจะไม่เป็นไรเท่าไหร่นะ
เอามาอีก
เตะทุกข้ามเลยใช่ไหมเนี่ย
เองมาเรื่อยๆ
รู้เอามันเพิ่ม
เอาไปอยู่ในนั้นทำไมเหรอเอานี่ไปแล้วกัน
ช่วยหน่อย ในเมื่อเป็นอย่างนี้เห็นทีคงต้องระเบิดตัวเองแล้ว
จะเปิด
อุ้ม
อ่าตายไปแล้ว
ตุ้มระเบิดตัวเองอยู่ในนี้แหละ
กูไม่ตายเว้ย โอ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
เฮ้ย
เขาเรียกว่าการงูล้างผัก
ขอสารภาพอะไรบางอย่าง
อะไรหรอ
ว่าอัดอยู่
กรรม
งานเข้า
พวกชั่วยายวิ่งหนีแล้ว
เว้ย
แล้ว
เออ
ไม่สั่งคอให้
เราเอาอะไรบางอย่างมาให้อ่ะ
ไม่
มี อาร์พี
เออ
จี อีกกระบอกหนึ่งตรงนี้
เออไม่ตายเรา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 ไม่ตาย
โอ้ยใช้ซอมบี้มาเรื่อยๆเลย
เออเอาเส้นแตก
ฆาตเลยดาบพิฆาตมาแล้ววิ่งหนี
เออ
จัดการจัดการซอมบี้ อาร์ พี จี อาร์ พี จี มาแล้ว เฮ้ยยิงผิดขอโทษทีพี่
เฮ้ยเอาพีจีเอาพีจีมา โอ้ไม่เอาไม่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 อย่า
ว้าย เราเอานี่มาฝากนายอ่ะ
โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย มันไม่ตีข้าหรอก
ช่วยยิงหน่อยดิ
ไม่ช่วย เราไม่ช่วย
อ่าโดนตาย
นายต้องช่วยเรารอดชีวิตแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
นี่มันอะไรน่ะ เฮ้ยมันอะไรของมันน่ะโอ้
โอ้งานงอกเลยทีเดียวนะ
เอ้ย
เออเอาไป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  โอ้เออได้คิวแล้วเว้ยได้คิวแล้ว
เดินมาไกล
เมื่อไหร่มันจะคว้างโดนตรงนี้สักทีวะเนี่ยเออ เออ
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ๊ยโอ๊ย ไฟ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 
โอ้
เอา ระเบิดอะไรเนี่ย มาแล้วเว้ย
ระวัง
โอ้กระจายเลย
กูเป็นโกโก้คัน
นี่แหละโกโก้คัน
เอือ
โกคันไม่น่ารอด
ลืมไปว่ามุกโกโก้คันมันยังไม่จบ วิ่งไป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 เอาเพื่อนยิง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 นี่มันอะไรน่ะ
อุ้ยโอ้ได้
ตาย
อุ้ย
พี่ตูนเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าพี่ตูนจะเห็นคนไทยบินได้
ทำสำเร็จแล้วงั้นเอานี่ไป
บอกมาไหนอะ
เฮ้ยมันมาแล้วทำไมมุดดินอยู่มันถึงเกิดมาได้ เบรกฟรีเบรกฟรี
อะไรวะเนี่ย ตัว
เบรกฟรี ช่วยด้วยมันลุมแดกแล้วนุ่มแดกแล้วนุ่มแดกแล้ว
ลงแดกแล้ว
หมดเร็ว
แดกแล้ว
หมดเรียน เกิดแล้วเว้ย ไม่เคยใช้นี่ไหมเนี่ย
ชิบแล้วชิบแล้วชิบแล้วตัวใหญ่มาแล้วชิบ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 หายแล้ว ชิบหายแล้ว ตายแล้ว
อ๋อ ดูดินี่คือวิธีการเป็นไงในราคาซอมบี้นะ
ไอ้บัก เอ็งทำอะไรไปเป่าลมทำไม
มาช่วยแล้ว
ไม่ต้องช่วยไม่ต้องเออโอ้ยเป็นตายเลย
ปั่นพวกเดียวกันเอง
ตายแล้วตาย
เอาไปตายง่ายมันดับฟันกันน่ะ นี่จะสู้กับข้าอีกร้อยปีหนู จ้า ป้า
จะสู้ไงวะเนี่ย
เฮ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ป้าอุ้ยยาแล้ว
ซอมบี้ตายไหมเฮ้ยซอมบี้
เป็นไงล่ะพลังมั่วแหลก
ตายหมด
เราคิวได้เก้าที่เขาคิวได้ประมาณสี่ห้าตัว
เดี๋ยวตามเข้ามาไม่ได้
อู้
งานงอก มาดิมาดิซะมาดิ
เอือ
โอ้
เก็บเร็วเก็บเก็บเก็บ
เราตายแล้วเราไม่เห็นแล้วเนี่ย ว่าเราขอพีจีเราขอพีจี
เย้ยดีเร็ว
เราขอ อาร์ พี จี ไม่เราจะเอา อาร์ พี จี เอาตาย แม่ยาไม่ มันได้ อาร์ พี จี ไปแล้ว
เอาหนังสือหายโด
ได้แล้วเว้ยได้ปืนแล้วได้ปืนแล้วตาย ตายสิเว้ยตายไปนะ ตายก็เลยดิกูไม่ตาย เออเผาแม่งก็ได้ กูเรือศาสตร์ เออเรือศาสตร์ เอาทำอะไรอ่ะ
ผมต้องหาวิธีรอดชีวิตอยู่
พระเจ้าลงทัน
ตลอดเลยพระเจ้าลง
โอ้ my god แล้วพี่ว่าเจ้ามันทันไงอยากรู้เนี่ยโอ้ยิ่งใหญ่ เออพี่พระเจ้าลงทันไง <laughs> อยากรู้แล้วเนี่ย
ฮะ
พระเจ้าลงทันไงวะ
พระเจ้าลงทัน ไปไหน
โอ้เย็ดแม่
ผมผมผม
ไอ้เหี้ยนี่มันน้ำนี่หว่าถึงว่าข้าไม่ตาย
อ่ะกูยิงพูดอะไรวะเนี่ย โอ้ ระเบิดเลย มันมันเสกไง
ปืนเขา
ฮะ
นี่เออ มันเสกไงอะเออเสกไงวะ
เด็กอะไร
ไอตัวไอตัวไอตัวเนี้ย
เก็บทีก่อนดิ
โอเคเราเห็นแล้วคัมภีร์
ตายแล้ว เก็บคัมภีร์แล้วอ่ะแต่เสกได้
ได้แล้วยังไงอะ
ก็ตามตัวอักษรเลยที่มันบอกให้กดอ่ะ
มืดโล่หินอ่าเนี่ย
พระเจ้าลงทัน
แล้วก็ คิว เอฟ
มืด
มืดโล คิว เอฟ
ใช่ไหมเนี่ย
อาร์ มืดโล คิว เอฟ อาร์ แล้วก็
มืดโล่
คิว เอฟ
โล่
มืดโลหิน
ใครตายวะ
ไม่ใช่
คิว เอฟ
มันมืดกันเองอะ มาแล้วอะไรเนี่ย
ต้องกด spacebar ตัวอะไรมาวะน่ะ
สวัสดีพวก
เอาตายเฉย เฮ้ยกระดา
Game over
แพ้
ชนะ
เกิดอะไรขึ้นนะ